อุ้ยเล่นดินแล้ววันนี้
คือแฟนไปนอน
<laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้
วันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ อามิ่งกินน้ำ
มาเอ๊ะ
คุณแม่จะขุดหลุมอีกแล้ว
มา มาอุ้ย ไปไป เดิน หาไม่เจอไหมเดิน เห็นไหมเห็นไหม ตามหรือว่ากิน เอ้า นี่คุณแม่ท้องเสียคุณแม่ท้องเสียวันเนี้ย
คุณแม่ วันนี้คุณแม่ท้องเสียนะคะ
ไปมึงเห็นกัน เดี๋ยวเข้าบ้านกัน น้ำก็กินเลย ตะโกะ เดี๋ยวมันถูตรงนั้น
เนี่ย
ไอ้คุณแม่ท้องเสียครับน้ำก็ไม่กินเลยเพราะว่า ตอนรับฤดูหนาวครับ เป็นธรรมชาติของช้างครับผม
เขาเรียกว่าอะไรถ่ายท้อง
ถ่ายท้อง แต่เราก็ต้องป้องกันด้วยไม่ให้เสียมิ่งเข้าไปใกล้ เดี๋ยวพาคุณแม่เข้าบ้านก่อนครับ
เข้าไปใกล้อะไรคะเสียมิ่งใกล้
เข้าไปใกล้อึแม่ดิ เอา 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 เฮ้ย มา ไปไป ไป เฮ้ย ไป มา มา เอานอกขันไปอยู่
เดินนำหน้าคุณแม่เลยมิ่ง เดินนำหน้าแต่ไม่เข้านะคะ
เอา เอา
เอ๋ยสนุกมาก
มาเดี๋ยวมา มา
คุณ
มา มามา มา มา มาดิมา มา
อุ้ยเล่นดินแล้ววันนี้
คือแฟนไปนอน เอา
เล่นดินอีกแล้ว
เอา เดี๋ยวกินอีกแล้ว เอา
ตั้งแต่คลอดมิ่งมาแม่เจี๊ยบเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
กำลังได้นอนนี่
อืม
ในรอบสี่ห้าเดือน
กำลังเคยเห็นคุณแม่หางดี
สงสัยตอนกลางคืนน่าจะได้นอน ลอยนอนนะพี่นี่
<laughs> สงสัย ไหลล้มตัวนอนใช่ไหมคุณแม่
เอ้ย ดูดูคุณแม่นอนลงเสียมิ่งตัวเท่ากับปิ๊กลิกตัวลิกๆเลย
อืม
มามามา มา
มันนอนมาหลายมื้อแล้วเด้
มันบ่สบายท้องมัน
มันนอนอยู่หม้องนี้หลายมื้อแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย
อือหือ
มา เอา เฮ้ยอุ้ย
คุณยายจะไปใช้เหรอคุณยาย
เดี๋ยวนะ มา
มิ่งมิ่งโอ้
เฮ้ย มาอุ้ย
เอาคุณแม่กำลังมวนเนาะ
มา โอ้โหโอ้
<laughs>
เฮ้ย
เปิดลูกเพิ่นกับพ่อลูกเพิ่นเด้
เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ
คุณยายไปไหนเนาะคุณยายนี่
มาอุ้ย มาดิมา เออมามา เดี๋ยวนะ มา เอา เอ้ยถอยอุ้ย เอ้ย โอ้โหเว้ยผมยอมไปเลยถอยมาถอยถอย ถอยมาถอย ถอย เอา โอ้ย
ตัวป่วน
รวม
เอาตัวป่วนเอาตัวป่วน
เนี่ย โอ้ย
ไหมล่ะ อ้าว
รวม มึงมึง รวม รวม มามา เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนบนสูง สวัสดีครับก่อนเร็ว
เอ้ยเอา มันจังไง
เอิญจึงสวัสดีครับ เอ
เอา โอ้โห ดูคุณแม่โยนขี้ดินเต็มตัวเลย โยนขี้ดิน โยนขี้ดินใส่พวกเบาเล่นขี้ดินนะ
ผมก็เล่นคือกันเห็นบ่นี่
เฮ้ย
อามิ่งน้อยเนี่ย
มึงน้อยก็เล่น
อืมเพิ่นน่ะอันน่ะอามิ่งน้อย
เอา เอา
อารมณ์โตอะอารมณ์ซะเนาะโอ้ย
อาบน้ำมาเมื่อกี้ มอมแม่มาก ตีดากสั่งหน่อย เอาเอาเอา เอ้ย
ดูดูทำดูทำโอ้
เอ้ย
ย ฝุ่นมอมแมมแล้ว
เอ้ยตัวเอ้ยเอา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  เอา มอมแมมมากเลยนี่
เอาโกงดากละบัดนี้
ตีด่ามันจะมา ตีด่า เฮ้ยไม่ได้ตีด่าแค่บาทนะ โอ้ยโอ้โห ยี่ได้เข้าปาก
สมน้ำหน้าพูดบ่อยพูดดุนะมิ่งนะ
ยี่ได้เข้าปาก
เว้าดุ
เอาบนจุงเอ้ย บนจุง เอ้ย เอ้ย
ม่วนเนาะก็สิม่วนนะมิ่งเนาะ
ไปเล่นดินแดงมาทางนี้
เอาขั้นขั้นเอาขั้น
เอาเอาขันมา
เอาขั้นเอาขั้น
ขันมา
เอาขั้นแล้วขั้น
ขันมา ขันมามิ่ง
ขั้นเหมือนพี่ดาวเร็วๆเออขั้นขั้น
ขันมา ขันมามิ่งขันมาขันมา
ขั้น <laughs>
ขันอย่าลุกแม่อุ้ย อุ้ย ไม่ไม่ อ่า มามา ได้มีแต่ขี้ดินนี่เงี้ย เงี้ย อันนี้ก็เล่นตามสบายเลยวันนี้มือ
ปล่อยเป็นอิสระ
เออดูคุณแม่คุณคุณแม่กับมีแต่ขี้ดินมานอนเกลี่ยขี้ดินกันดูไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
<laughs> โอ้
เออ
ยงามใหม่เบิ่งเบิ่งยางไปแล้วโอ้ย
วันนี้เราก็เอา กิ่งไม้ให้คุณแม่กินก็เพราะว่าคุณแม่เริ่มมีอาการ ถ่ายท้องนะครับผม เราก็เลย เดี๋ยวจะไปหาไม้กับมาให้คุณแม่กินก่อน ไปเติมพลังอีกเหรอ เติมหลายเที่ยวด้วยนี่
ปล่อยมิ่งแล้วออกมานี่คือจัดฉากแล้วมิ่งใช่ไหม
โอ้ไม่ได้จ๋าเราก็ปล่อยเล่นตามธรรมชาตินี่แหละ
เราปล่อยให้มิ่งเล่นอิสระนะคะ
อืม เราเราจะไปไว้ในคอกอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่า กลัวช้างช้างน้อยเครียด แล้วก็ปล่อยให้ออกมาเล่นแบบร่าเริงอย่างนี้นะ ที่อื่นก็ไม่ค่อยเห็นเขาปล่อยนะก็มีส่วนมากเราก็ปล่อยมีคนคุม ถ้าปล่อยต้องมีคนคุมเลยปล่อยไว้ธรรมดาไม่ได้ เดี๋ยววิ่งไปมั่ว แล้วปล่อยนี่ก็ต้องนั่งดูด้วยครับ
เขาเปาปัญญาอ่อน
บ้าไม่ได้ปัญญาอ่อนแค่ไม่เต็มไม่เฉยดู ไม่ไปได้ แค่ไม่เต็มไม่เฉย คนของรักช้างครับคนรักช้างก็เป็นอย่างนี้ครับปล่อยให้ช้างออกมาเล่นครับ
อืมคนรักช้าง
ไปแล้วคุณ เอ้ยมึงขี้ดินมุนปุ้ยเบิดมึงนี่ มีหอยปีกระจูออกมาเนาะมากินนมอยู่มีหอยปีกระจูออกมา